สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวง ลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนเนาะสองห้าหกหก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะ อืม โอเค อ่า ลัคนาราศีมังกรนะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีมังกร วันเกิดไทยหรือตะวันตกตามที่แม่หมอระบุเนี่ย คุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูเอาไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อันนี้แม่หมอต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปเป็นแรนดอมคำว่าแรนดอมมันคือสุ่มไปทั่วโลกนะ สุ่มไปทั่วโลกเนี่ยก็คือคนทั่วโลกที่เป็นราศีมังกรที่วันเกิดตามเนี้ยอาจจะตรงกับใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนหรือตรงเพียงบางส่วนก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะอ่ะ ก็ดูเอาไว้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ มาดูดีกว่า คนลัคนาราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมี เรื่องราวชีวิตอย่างไรบ้างนะ <coughs> อ่ะแม่หมอจะเปิดสักสิบห้าใบนะคะ แปดเหรียญ The Hangman The High Priestess <coughs> แปดถ้วย อ่าหกเหรียญนะคะ สี่ไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แปดไม้เท้า The Moon The Tower อืม King ไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า หนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วย อ่า Queen of Swords นะคะ The Justice นะคะ ดูเหมือนจะมาทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะการงาน การเงิน ความรักนะคะ ดูก่อนนะ คนราศีมังกรคุณ คุณเป็นคนขยันเพื่อครอบครัวเนาะ <coughs> เป็นคนที่ตื่นแต่เช้าขึ้นมาทำงานนะตีสองไก่ยังไม่ทันจะขันเลยคุณตื่นก่อนไก่ซะอีกอืม เอ่อ <laughs> คุณตื่นก่อนไก่นะคะแล้วคุณก็หลับดึกด้วยอ่าหลับดึกกว่านกเค้าแมวก็ได้มั้ง <laughs> เนาะเขาเรียกว่าคนโคตรจะขยันแหละทำงานทำงานทำงานและก็ทำงานทำงานเพื่อเพื่อใครอ่ะเพื่อครอบครัว คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าองค์กรก็แล้วแต่เป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะแต่ไหนแต่ไรมาคุณก็ ตั้งแต่เด็กยันแก่พูดง่ายๆคุณเป็นคนที่ตื่นตั้งแต่ตีสองเออ ตื่นตั้งแต่ตีสองหลับก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนก็อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะคือเป็นคนนอนน้อยอะค่ะ นอนสองสามชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงนะคะให้เต็มที่ก็ห้าชั่วโมงนะประมาณนี้เนาะเน้นการทำงานมากกว่านะคะคุณทำเนี่ยคุณทำเพื่อครอบครัวนะคุณทำเพื่อครอบครัวแต่เหมือนกับว่า ในสภาวะปัจจุบันเนี่ย คุณมาถึงทางตันยังไงก็ไม่รู้ ตันแบบมันไม่มีทางออกหรือเปล่าคะ ในเรื่องของการงานธุรกิจหลายๆคนอาจจะมาถึงจุดวิกฤตนะจุดที่แบบว่า อืมฉันจะไปยังไงต่อดีล่ะ มันไม่รู้จะไปยังไงต่อดีแล้วอะแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่า เออขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้นะ มันเหมือนกับคุณเป็นที่พึ่งพิงของทุกๆคือทุกๆคนได้ แต่ไม่มีใครที่จะเป็นที่พึ่งพิงของคุณได้เลยในชีวิตนี้นะแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนอะแลดูรู้สึกว่าจะเจอเจอแต่คน อิจฉาริษยานะคนหมั่นไส้คนเกลียดชังคนที่แบบ ทำให้คุณแบบ รู้สึกอึดอัด ในจุดจุดที่คุณอยู่อะทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานดีอะคุณเป็นคนทำงานดีนะ แต่คุณอาจจะเป็นคนตรงจนเกินไปไง อืมเขาบอกว่าตรงในที่นี้อาจจะบุคลิกหรือคำพูดนะคุณอาจจะเก่งคุณอาจจะมีความ มีความยุติธรรมนะคะแต่คุณต้องเข้าใจว่าในในในบางครั้งเนี่ยความตรงจนเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนหลายๆคนเนี่ย รับคุณไม่ได้ หรือการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณการแสดงความสามารถของคุณออกมาเนี่ย เจ้านายคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะไป จะไปเลื่อยเก้าอี้เขาอะเหมือนกับไปโชว์ศักยภาพเหนือเขานะคะ มันก็กลับกลายเป็นผลลบ สำหรับคุณเนาะ ในที่นี้เขาบอกว่า คุณเก่งนะแต่คุณอาจจะอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคนอยู่ไม่ถูกเวลาหรือเปล่าคะ แล้วหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่ากิจการของคุณน่ะถ้าคุณเก็บเปิดกิจการส่วนตัวคุณอาจจะเจออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็นภัยพิบัติ หรือบางคนอาจจะเจอคุณไสยมนต์ดำก็แล้วแต่นะอะไรก็ได้ที่ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นที่ทั้งเป็นศัตรูกับคุณที่ทั้งเป็น เป็นภัยกับคุณน่ะมันหรือว่าภัยธรรมชาติก็ได้มันทำลายล้าง งานธุรกิจของคุณไปแบบ ต่อหน้าต่อตาแบบปุบปับอะค่ะแล้วเหมือนชีวิตของคุณน่ะ อืมนอกจากวันวนอยู่กับ ความทุกข์ความอึมครึมของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ย คุณยังมักจะเจอเจอกับ ภัยพิบัติพูดง่ายๆคุณมีดาวมฤตยูอยู่กับตัว คนที่มีดาวมฤตยูมฤตยูอยู่กับตัวเนี่ยในทุกๆรอบเจ็ดปีนะคุณก็จะวนมาเจอครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ว่าในเจ็ดปีข้างหน้าคุณน่ะจะไปเจอเจอกับเรื่องอะไรดาวมันจรถูกเรื่องความรักก็จะเป็น วินาศภัยเรื่องความรักถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็เป็นวินาศภัยเรื่องเงินทองบางคนเงินจรมาถึงดาวมฤตยูคุณก็อาจจะหุ้นล้มละลายอาจจะถูกโกงล้มละลายอาจจะถูก หลอกเอาไปทำธุรกรรมอะไรจนล้มละลายก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะคือดาวมฤตยูมันจะทำลายล้างแบบ แบบชนิดที่ว่า ไม่เหลือซากไม่เหลือซากแล้วแถมไม่พอทิ้งไว้ซึ่งแบบความเจ็บปวดและความสูญเสียให้คุณนะคะแบบถล่มทลายเนี่ยในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของกิจการก็ดีนะคะ อืมบางคนอาจจะไปเจอเจอกับเรื่องสูญเสีย อ่าบางอย่างก็ได้มันเหมือนกับว่า ในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน เหมือนคุณก็เพิ่งจะ อ่าออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ในความลับ เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความอึดอัดมีแต่ความอึมครึมเนาะ คุณอาจจะไปเจอเจอคนที่เขามี คนของเขาอยู่แล้วอะค่ะแล้วคนของเขาอะอาจจะเป็นคนที่แบบ ดุ ดุนะ มีอำนาจที่จะควบคุม คนของคุณได้นะคะเหมือนกับคนของคนของคุณจะต้องเกรงใจเขาและเลือกที่จะเอาคุณเป็นคนในความลับก็เป็นได้นะคะ หรือถ้าเล่นกันทางกฎหมายเหมือนกับว่าคุณ เหมือนกับคุณไปเจอเจอเสือเจอสิงห์เนาะค่อนข้างจะยากมันเหมือนกับว่าในในเดือนนี้ของคุณเนี่ย คุณตัดสินใจแล้วว่า เอ่อคุณจะจะออกจากจุดจุดนี้ไป การเสียสละบางครั้งเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่า คือการยอมแพ้หรือคือการที่ ชีวิต อ่าหมดสิ้นทุกอย่างไม่ใช่นะ คุณอาจจะจำเป็นจะต้อง ชะตาของคุณนะคะอาจจะนำพาให้คุณมาสู่จุดที่คุณจะต้อง ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในจุดนี้เพื่อไปเริ่มบางสิ่งบางอย่างในจุดใหม่ที่คุณรอคอยมานานแล้วก็ได้ สมมุตินะว่าคุณมีงานบางอย่างที่เป็นงานในความลับ เป็นงานของเบื้องบนหรืองานอะไรก็ตามอ่ะ แล้วงานเนี่ยมันมาถึงคุณอ่ะพองานนี้มันมาถึงคุณมันอาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตคุณครั้งใหญ่เลยก็ได้ไง อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นแม่หมอนะสมมตินะสมมติแม่หมอเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะทำงานในหน่วยงานหน่วยงานองค์กรที่มันดีตำแหน่งที่มันดี แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ้ยสภาวะทุกอย่างปัญหามันตันจนหมดเราไม่สามารถที่จะอยู่จุดนั้นได้แล้วเราก็อาจจะต้องลาออกจากงานทิ้งงานตรงนั้นทุกสิ่งทิ้งสภาพความเป็นอยู่ทุกอย่างเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าการเริ่มต้นในวันข้างหน้าเนี่ย ถนนนั้นอ่ะมันจะราบรื่นไหมมันจะดีไหมแต่เขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ยคุณก็จะมีแต่ความอึดอัดคุณก็จะมีแต่ความอึมครึมคุณก็จะมีแต่ความทุกข์ ทุกโศกอ่ะ คุณอยู่ตรงจุดนั้นไม่ได้แล้วพูดง่ายๆคือคุณอยู่กับคนคนเดิมคนนี้คุณไม่ได้แล้วคุณอยู่กับกิจการเดิมไม่ได้แล้วคุณอยู่ในสถานที่ที่คุณอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วคุณต้องออกจากตรงนั้นโดยที่คุณอาจจะต้องเป็นผู้สละสละซึ่งทุกสิ่งที่คุณสร้างมากับมือ แอบเห็นปะ สละทุกสิ่งที่คุณสร้างมากับมือ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเจ้านายผู้ใหญ่กดดันคุณเครือญาติเพื่อนฝูงก็ดีหรือจะเป็นคนในครอบครัวก็ดีที่คุณจำจะต้องยกให้เขาไป หรือเขาจะแข่งแย่งคุณไปอะไรก็ตามที่สุดแล้วเหมือนกับว่าคุณทิ้งอะ ทิ้งตรงนั้นอะทิ้งชีวิตเก่าตรงนั้นอะเพื่อที่จะเริ่มชีวิตใหม่ของคุณอะดูสิมันมีแต่ไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคุณ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยดูสิมาพร้อมกันหมดเลย เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นน่าจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นจริงๆนะเริ่มต้นงานเริ่มต้นเงินเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆนะคะแล้วมันเป็นการเริ่มต้นแบบ นำไปสู่นำไปสู่ความสำเร็จเป็นการเริ่มต้นแบบปุบปับอะ พูดง่ายๆเหมือนกับ อะไรก็ตามที่คุณรอคอยถ้างานที่คุณรอคอยรอคอยแบบลับๆมานานมากแล้วนะรอคอยเงินก้อนก้อนหนึ่งที่จะมาให้คุณทำงานพร้อมกับ ตำแหน่งมาให้คุณทำ คุณจะได้นะคะคุณจะไปเจอเจอผู้นั้นคุณผู้นั้นจะเป็นผู้เอามาให้คุณคุณจะมีเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะ ต้องบอกว่าไม่คาดฝันจริงๆนะเพราะมันเป็นแปดไม้เท้าคือมาแบบไม่คาดคิดมาแบบปุบปับหรือว่าคุณอาจจะได้รับการแต่งตั้ง ได้รับตำแหน่งไม่ว่าจะรัฐมนตรีกระทรวงไหนๆอะไรก็แล้วแต่น่ะมันจะเป็นตำแหน่งที่ ที่มาแบบปุบปับ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานในหน่วยงานราชการก็ได้นะคะหรือองค์กรหรือธุรกิจอะไรก็ตามที่คุณทำในส่วนที่เป็นอ่า อ่าโลกโซเชียลการติดต่อประสานงานระหว่างประเทศ อ่ามันจะประสบความสำเร็จคุณจะได้ วันนี้คุณอาจจะเป็นแม่ค้าพรุ่งนี้คุณอาจจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ผู้ว่าการอะไรสักตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะ วันนี้คุณอาจจะเป็นแค่คนธรรมดาวันพรุ่งนี้คุณอาจจะเป็นดาราดัง ก็เป็นได้ คือมันเหมือนชีวิตคุณเป็นการเริ่มต้นแบบก้าวกระโดดอะค่ะ มันมันมันไม่ใช่ว่าคุณเปลี่ยนครั้งนี้แล้วคุณจะแบบถดถอยลงหรือว่าจะเป็นแบบชีวิตค่อยๆไปนะมันเป็นการสละ ถึงเวลาที่คุณต้องสละ ไม่ใช่ว่าคุณจำจะต้องสละ มันคือคุณอยู่ไม่ได้ สถานการณ์โชคชะตาคุณบีบคั้นให้คุณต้องทิ้งสุดจุดจุดนี้เพื่อทำสิ่งใหม่ที่มันเป็นหน้าที่จริงๆของคุณ เพื่ออยู่ในชีวิตใหม่ของคุณจริงๆอะค่ะดังนั้นการที่คุณสละซึ่งทุกสิ่งตรงนี้ไปเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันเป็นการเริ่มต้นแบบก้าวกระโดดนะคะ ถ้าคุณจับธุรกิจในโลก ยูทูบ โอ้มันจะมีชื่อเสียงได้ภายในสามเดือนสี่เดือนอะ แล้วธุรกิจของคุณมันจะเด่นดังอะนำพาเงินทองให้คุณแบบเยอะแยะเต็มไปหมด เอ่อโดยที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ในเรื่องของธุรกิจการงานไม่ต้องห่วงนะมีคนมาเสิร์ฟมีคนมาให้ตำแหน่งงานคุณถึงที่เลยอะ เออให้ทั้งเงินให้ทั้งงานอืม เป็นงานที่คุณอาจจะรอมานานแล้วก็ได้แต่อาจจะเป็นงานที่อยู่ในความลับก็ได้นะ งานที่แบบ อาจจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำแบบเงียบๆไปนะคะแต่มันจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะ ในเรื่องของความรักโห ยิ่งความรักนี่บอกได้เลยว่าคุณทิ้งทิ้งจุดเก่าๆไปนานแล้วความรักคุณอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้เพราะรักของคุณบางคนอาจจะเจอรักรักช้ำรักซ้อนรักอยู่ในอยู่ในรักที่แบบอีกคนนึงข่มเอาไว้อย่างเงี้ยมีอำนาจเหนือคุณคุณทำอะไรไม่ได้แต่เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้พบรักแบบปุบปับ ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ในชีวิต เป็นรักที่เติมเต็มในหัวใจเป็นรักที่เข้าใจกันและกันเป็นรักที่ผ่านอุปสรรค ผ่านต่างคนก็ผ่านบททดสอบมาแล้วอ่ะมันเป็นความรักที่มีแต่ให้กับให้ แก่กันและกันนะ ไม่ได้เรียกร้องเหมือนเด็กๆอะค่ะ อ่าความรักของคุณคู่ของคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเนาะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างวัยต่างศาสนากับคุณก็แล้วแต่คนคนนี้คุณจะได้เจอเจอเขาแบบไม่คาดคิดนะได้เจอเจอแบบ อาจจะบนโลกโซเชียลอาจจะไปทำงานที่ไหนแล้วก็เจอเจออาจจะ เดินทางไปที่ไหนแล้วได้เจอเจอได้หมดนะมันจะได้เจอเจอแบบไม่คาดคิดเป็นคนที่ภูมิฐานเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนดูดีนะคะเป็นคนที่สถานะการงานมั่นคงมากและจะเป็นคนที่มาดูแลกับคุณที่สำคัญหลายๆคนอาจจะได้แต่งงาน ปุบปับ อ่ะบินมาหามาแต่งงานปุบปับมาให้เงินให้ทองคุณให้คุณได้เริ่มชีวิตใหม่แบบ แบบพลิกผันไปเลยนะคะ คุณชีวิตคุณจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะเออสุขภาพของคุณไม่ต้องห่วงนะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีเออใครที่มีมีปัญหาคดีความอะไรก็ตามคุณจะไปเจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะให้คุณสามารถที่จะ ชนะ อ่าชนะคดีความตรงนี้ได้นะคะคือคุณไม่ต้องห่วงเลยนะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกด้านนะคะและเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบก้าวกระโดดนะคะนำพาไปสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการหรือดีลงานหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับราชการหรือตำแหน่งทางกระทรวงใดๆก็ตามประสบความสำเร็จรอเงินก้อนก็ได้ค่ะรองานก็ได้รอตำแหน่งก็ได้รอความรักก็ได้ที่สำคัญงานที่คุณทำก็จะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่า เป็นงานที่คุณรักอะงานที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขคนที่อยู่กับคุณอะล้วนแล้วแต่แบบ อ่าเกื้อกูลกัน สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่แบบแต่ก่อนที่แบบ จิกกัดเอ่อ จุกจิก แย่งตำแหน่งกดงานอะไรอย่างเงี้ยคุณอิจฉาริษยาแทงข้างหลัง พอคุณมาอยู่ในจุดนี้มันจะไม่มีตรงนั้นเลยมีแต่ความเอื้อเฟื้อความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะไม่ว่าจะในเรื่องของความคิดไม่ว่าจะในเรื่องของแนวทางการทำงานน่ะมันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จเหมือนกับว่างานคุณจะไปทำร่วมกับกลุ่มองค์กรกลุ่มหนึ่ง แล้วกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะ สนับสนุนคุณน่ะ สนับสนุนคุณให้คุณไปสู่ความสำเร็จนะดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงหลายๆคนอาจจะได้โชคลาภการเงินแบบไม่คาดฝันถ้ามันไม่ได้โชคลาภจากงานจากคน จากคู่คุณก็อาจจะได้จากธุรกิจหรือจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะอย่างเช่นถูกหวยรวยทรัพย์เล่นเล่นบอลเล่นอะไรแล้วมันก็ได้มานะคะ คือเขาเรียกว่าคนโชคเงินจะเข้าน่ะยังไงมันก็เข้าเนอะ เออแต่ถ้าคนไม่มีโชคทางด้านการเงินน่ะเล่นให้ตายยังไงก็ไม่ได้ล่ะแต่ดวงชะตาของคุณมีตรงนี้นะคะคุณก็รอรับตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวขอดูไพ่ ลูกคเนตหน่อยว่าลูกคเนตอยากจะแนะนำอะไรกับคุณไหม เอ้ยอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะอะไรที่มันอึดอัดอะไรที่มันทุกข์ระทมขมขื่นอะไรที่มันไม่ดีนะ ทิ้งทิ้งมันไปเถอะค่ะอย่าไปรู้สึกเสียดายกับความทุกข์นะ จำไว้นะอย่าเสียดายความทุกข์เพราะนั่นคุณจะติดแงกอยู่กับความทุกข์ ถ้ารู้สึกทุกข์ให้สละทุกข์นั้นแล้วออกเดินทางสู่ชีวิตใหม่ แล้วคุณจะไปเจอเจอความสำเร็จความสุขสมหวัง ความสวยงามในชีวิตที่รอคุณอยู่นะคะบางคนกลัวนะกลัวการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะ แม่หมอเป็นคนที่ไม่เคยกลัวการเปลี่ยนแปลงนะแล้วแม่หมอก็ไม่สนใจด้วยว่าไปแล้วมันจะรอดหรือไม่รอดแต่ว่าถ้ามีอุปสรรคแม่หมอก็จะ แก้ไขปัญหาไปทีละ step step เอาจนมันสำเร็จให้ได้นะ ถ้ามันไม่ได้ก็เบนสายเอาให้มันสำเร็จเอ่อจะไม่สนใจคำพูดใครด้วยว่าอุ๊ยไปแล้วมันยากนะเธออาจจะตกงานนะมันจะไม่ดีนะเธอจะทำสำเร็จเหรอแม่หมอไม่สนใจฉันจะทำ ต่อให้ไม่เคยทำก็จะลองทำเนี่ยนะคะเราต้องเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วคุณจะเจอเจอความสำเร็จตามหน้าไพ่นะเดี๋ยวดูซิว่าลูกคเนตอยากจะแนะนำอะไรกับคุณถ้าคุณเพิ่งจะเป็นดาราคุณก็อย่าไปอย่าไปกลัวว่ามันจะเด่นดังไหมทำอะไรที่มันสุดความสามารถของคุณนะคะแล้วความสำเร็จมันจะสุขสมหวังมาตามที่คุณต้องการนะ ความรุ่งเรืองอ่ะใบเดียวพอละ <laughs> ลูกคะแนนบอกว่าคุณ จะไปเจอเจอกับชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองคำว่าเจริญรุ่งเรืองหมายความว่า ชีวิตมีพร้อมทุกอย่างอะทั้งลาภยศเงินทองยศศักดิ์ความรักครอบครัวคือมันสุขสมบูรณ์ทุกอย่างอยู่ตรงนั้นนะคะความมีชื่อเสียงคุณจะได้มานะคะอือฮึ อ่า prosperity เนาะ prosperity ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านโอเคเนาะก็สำหรับคนลัคนาราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนะก็ สุขสมหวังตามหน้าไพ่นะคะก่อนที่คุณจะได้ความรุ่งเรืองความสำเร็จตรงนี้คุณต้องก้าวออกจากความทุกข์สละซึ่งความทุกข์ก่อนนะแล้วความสุขก็จะตามคุณมาเองนะคุณจะได้รับแน่นอนค่ะโอเคเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ